บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลำดับต่อไปนะครับ ของกลุ่มที่หนึ่งก็คือสองนี่คือใคร ก็คือสามีผู้ตายผู้ตายเป็นภรรยานะครับ สามีผู้ตายเนี่ย ก็มีสองแบบเท่านั้นที่เขาจะได้รับ ไม่ยากนะครับไม่ได้ง่ายมากนะสามีผู้ตายมีสองแบบก็คือ1/2กับ1/4ก็ตามสูตรนะครับต้องอยู่ในช่วงแต่งงานกันนะครับ ของคู่กันอยู่ถ้าหย่าไปแล้วนี่ก็คือตัดขาดไปแล้วนะครับ สามีจะได้รับ1/2หรือไม่ก็1/4เท่านั้น เมื่อไหร่เมื่อผู้ตายไม่มีลูก1/2เมื่อผู้ตายไม่มีลูกหลานไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง ถ้ามีลูกหลานปั๊บ ก็ลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ1/4เช่น ผู้ตาย มีสามี กับมีพ่อ สามีเท่าไหร่ครับในเหตุการณ์นี้ สามีมีลูกหลานไหมไม่มีสามีก็ได้1/2แล้วพ่อล่ะพ่อเรียนไปแล้วไม่มีลูกหลานพ่อก็ได้อาซอบะ เห็นไหมง่ายนะครับ แล้วถ้าเกิด ผมใส่ลูกชายเข้าไปคนหนึ่งมีผู้ตายมีลูกชาย อาซอบะผู้ชายลูกชายอาซอบะใช่ไหม พ่อเหลือเท่าไหร่ครับพ่อได้อาซอบะใช่ไหมแต่ถ้าผู้ตายมีลูก พ่อได้1/6ทันทีน้อยลงแล้วสามีล่ะ สามีก็เปลี่ยนครึ่งหนึ่งนะฮะสามีจาก1/2ก็เป็น1/4เอาใส่แม่ไปคนหนึ่งแม่ตรงไหนดีแม่ข้างล่างนี่ก็ได้แม่ได้เท่าไหร่ครับแม่ก็ได้1/6ทำไมเพราะผู้ตายมีลูกชายไง แค่นี้เองไม่ยากนะครับ ถ้าผมลบลูกชายออก ตัวเลขเปลี่ยนไหม เมื่อกี้1/6นะ พอผมลบลูกชายออกตัวเลขเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนเป็นอะไรสามี ก็เป็น1/2พ่อล่ะ พ่อเปลี่ยนจาก1/6เป็นอาซอบะ แล้วแม่ ดูให้ดีนะแม่มีสามแบบนะแม่ได้ซูลุสุลบากี อุมาริยะตัย อันที่สามนะไม่ใช่อันที่สองนะไม่ใช่อันแรกนะที่อันที่สามนะ เห็นไหมง่ายไหม นี่เข้าแล้ว นะฮะเข้าแล้ว1/2 1/4เอาดูภรรยาเลยแล้วกันนะภรรยาง่าย ภรรยานี้ก็มี1/4กับ1/8ครึ่งหนึ่งของอันตรงของสามีเมื่อกี้ไง เช่น ผู้ตายมีภรรยา กับมีพ่อภรรยาได้เท่าไหร่ ได้1/4พ่อในอาซอบะ ใช่ไหมครับ ถ้าใส่ลูกชายเข้าไป ลูกชาย ลูกสาวจะไม่ดีใส่ลูกชายแล้วกันอ่ะลูกชายอาซอบะพ่อก็ลดลงเป็น1/6แม่ล่ะ แม่เหลือ1/8ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าแม่สองคนภรรยาสองคนไม่ใช่แม่สองคนนะภรรยาสองคน ภรรยาสองคนก็ แบ่งกันในนี้ ดูภรรยานิดหนึ่ง ดูภรรยานิดหนึ่งนะครับ ภรรยาสองคน เท่ากันนะครับ อย่างนี้ก็1/4ใช่ไหม ไม่ต้องคำนวณนะครับไม่ต้องคำนวณ เรายังไม่ได้คำนวณนี่นะ กลัวจะมึน แต่เป็นอย่างนี้แล้วกัน นะ โอเคนะครับ ดูให้ดีนะภรรยาเนี่ย จะได้1/4เนี่ยนี่สามีนะ ภรรยานะครับจะได้1/4 1/8เนี่ย ไม่ใช่ดูที่จำนวนภรรยานะ ไม่ใช่ว่าภรรยาคนเดียวได้1/4นะไม่ใช่นะครับภรรยาสองคนได้1/8ไม่ใช่นะดูที่ผู้ตายมีลูกหลานไหม ภรรยาสองคน ถึงแม้จะมี2 ถึง 3 คน4คนก็ตามแต่ถ้าไม่มีลูกหลานภรรยาก็ได้1/4แบ่งกัน มี4 ล้านมีแบ่งกัน1 ล้านนั่นแหละคนละ500,000นะครับ แต่ถ้ามีภรรยาคนเดียวภรรยาคนเดียวเอง แต่ดันมีลูกขึ้นมาลูกชายลูกสาวนะครับลูกหลานอะไรก็ได้นะครับภรรยาได้1/8ทันที ที่เหลือแบ่งให้ ลูกหลานไง ดูให้ดีนะครับ ภรรยาเนี่ย1/4กับ1/8 1/4เมื่อผู้ตายไม่มีลูกหลานที่รับมรดกลูกหลานชายนะลูกหลานหญิง แต่ถ้ามีปั๊บก็เลย1/8ถ้ามีสองคนก็แบ่งกันนะครับแบ่งกันในนั้น โอเคนะครับสามีกับภรรยาสามี1/2 1/4ภรรยา1/4 1/8นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์